ช้างเจ้างาม้างเจ้าดีทางเจ้าเป็นช้างใหญ่ช้างเจ้าเป็นขวัญใจอยู่กลางภัยบ้านควันช้างช้างเจ้ามาต่างถิ่นโบยบินแต่ตามมาอยู่รวมบ้านควันช้าง ่านาทรงเสริมบ้านควันช้างกลางภัยรวมใจเบ่นปันมีพ่อคุยทีมนานช่วยกันสานช่วยกันเลียงช้างเอ๋ยช้างไทยรับสไว้ลูกหลานช้างมีมาเนนินาน ชางมันทอกทัวบ้านควนช้างกลางภัยมารวมใจแบ่งปัน,ปนเพื่อกูลสายสัมพันธ์ไม้มันในช้างสุขบ้านควนช้างกลางไยัยมีผู้ใหญ่ทะเนเมตตาช้างมีที่พึ่งหลายจะตามาลากลากบ้านช้างสุขสมบูรณ์รับรุ่นวันใหม่ดุยลยช้างกันไปด้วยน้ำใจใส่สอาย ช้างเจ้ามาต่างพิพโห้ยดินแตกตางมาอยู่รวมันควันช้าป่านนาสวง,งสงป่านควันช้างกลางไทยรวมใจแบ่งปันมีพอผูพที่งานช่วยกันสารช่วยกันช้างเ้ยช้างไทยรักสไว้ลูกหลาน